หรือว่าจะเป็นด่าน Wall Guy หรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ครับด่านลอดห่วง ด่านนี้ผมเพิ่งได้เล่นครั้งแรกเลยครับ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วแล้วมันเป็นทีมหรือเปล่าอ๋อมันคนเดียวเหรอ มันไม่เป็นสีครับทุกคนยังไงอะ แล้วเราจะชนะยังไงครับหรือว่าเก็บคะแนนเดียวๆ หรอหุยใครถึง6ห่วงก่อนชนะเวรแล้วครับ เวรแล้วครับ โอเคห่วงนี้ผมต้องได้ผมต้องได้โอ้ยไม่ได้ว่ะชิบหายแล้วครับ โหยังไงดีครับเนี่ย ทุกคนเวรแล้วครับ เก็บคะแนนเดียวด้วยประเด็นโอ้โหให้ตายเถอะ อย่างนี้ตัวใครตัวมันครับเฮ้ยห่วงทอง มันมีห่วงทองโหมีคนได้ว่ะ มีคนได้ครับห่วงทอง เฮ้ยเอา ผมยังไม่ได้สักคะแนนนะครับ ให้ตายเถอะมีคนเข้ารอบแล้ว1คนครับ ว้าว ว้าว happy จัดๆเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยว ห่วงนี้ครับ เฮ้ยผมได้โอเคสวย1ห่วงแล้วครับ เฮ้ยห่วงทอง เฮ้ยผมไม่ถึงว่ามันต้องมีอะไรมาดันครับตรงเนี้ยไปไม่ได้ครับมันต้องมีห่วงมาดันโอเคมีพื้นมาครับ <laughs> ขอขโมยได้ไหมครับอันเนี้ย เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงอีกแล้วไม่ถึงอีกแล้วเพื่อนดันไปเร็ว เอาเดี๋ยว <laughs> โอ้ยไม่ถึงครับต้องมีคนดันครับ โอเคชิบหายแล้วครับไม่มีใครดัน อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เอ้ยเอาไม่ได้เฉย เฮ้ยเอามีคนได้เอาชิบหายแล้วครับ แต่ว่าเพิ่งมีคนเข้ารอบไปแค่1คนเองครับทุกคน โหงานยากยากมากโอ้โห2คนแล้ว2คนแล้วชิบหายแล้วครับ ทำไมมันยากอย่างนี้ทำไมมันยากอย่างนี้ โอเคโอเคผมแย่ง เฮ้ยเดี๋ยว โหไม่ทันครับ ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วครับทุกคน3คนแล้วครับมีคนเข้ารอบไป3คนแล้วครับ อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมต้องไปอยู่ตรงกลางว่ะ โอ้โห ผมรู้เลยครับมันต้องไปอยู่ตรงกลางครับ เอ้าขึ้นไม่ได้อีก เอ้า อะไรวะเนี่ย คืองานยากครับงานยากยากสุดๆไปเลยครับ เอ้าเรามาล่วงอะไรตรงนี้ล่ะ โอ้โหทุกคน ไม่ happy แล้วครับมีคนผ่านเข้ารอบไปแล้ว5คนครับ โอ้โห ชิบหายแล้วครับอุ้ยได้อยู่อันนี้ได้ครับ2ห่วงแล้ว2ห่วงแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้น่าจะได้น่าจะได้ เฮ้ยถึงโอเคผมถึง3ห่วงแล้วครับ เฮ้ยสี่ห่วงแน่นอน4ห่วงเรียบร้อยครับอีก2ห่วง อีก2ห่วงครับ เฮ้ยขึ้นไม่ถึงผมขึ้นไม่ถึงว่ะตรงเนี้ย เฮ้ยเอ้าไม่ได้ไม่ได้เฉยเลย เฮ้ยข้างหน้าครับ เฮ้ยไม่ถึงว่ะทุกคน โอ้โหงานยากครับ ชิบหายแล้วครับ โอเคอีกห่วงเดียวครับอีกหนึ่งห่วงเท่านั้นครับ น่าจะได้นะอันนี้น่าจะได้นะครับ หวังว่านะครับ เอาแล้วมันติดอะครับ ชิบหายแล้ว เหลือ3ที่สุดท้ายครับ เฮ้ยอีกคะแนนเดียวผมจะเข้ารอบหรือเปล่า โอ้โหผมเข้ารอบ เป็นคนสุดท้ายครับ คือยากมากด่านนี้ยากมาก ตัวใครตัวมันเลยครับอันเนี้ย เกือบไปแล้ว